ยำวุ้นเส้นก่อนเร็ว
ใครตัวไปขายเบียร์
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
ๆกินได้เลย กินได้เลยอยากกินอะไรกินเลย
ขายน้ำพริกอยู่นะคะก่อนน้ำพริกในนั้นได้นะ
ยำวุ้นเส้นก่อน
สี่กระป๋อง
มีความสำคัญต่อชีวิตหนูมากค่ะ
ไม่เผ็ดหรอกเออ
สี่ร้อยค่ะ
เออ
เอ๊
เร็วร้อยเดียว
ห้ากระป๋องสี่ร้อยบาทมีใครเอาไหม
สแกน เร็วเออ
พี่ชาวยืนฝั่ง
เอาไป
คนละครึ่ง
ถ้ากลัวเงินหายนะ
ร้อยเดียวร้อยเดียว
เบียร์ไว้เลยหนูไม่ใช่เริ่มกินเบียร์แล้วโอ้ย
สแกนค่ะ
ยำวุ้นเส้นโบราณ สูตรแม่ประจำทำแล้วลืม
เอากี่กระป๋องจ๊ะ เย
โอเค้ เอามาลังหนึ่ง
เอ๊
ค่อยๆกินนะเดี๋ยวเมา
ค่อยๆกินนะคะ
ลังกับกระป๋องหนึ่งหยิบมา
อ่ะ
หนึ่งลังกับหนึ่งกระป๋อง
ได้เลยนี่ไงอุ้มให้เขา
เมาไม่ขับนะคะทุกคน
โต๊ะ
อุ้ย
ขายขายน้ำพริกในไลฟ์อยู่ค่ะ
มีโต๊ะไหมอ่ะ ขายแล้ว
ขายน้ำพริกในไลฟ์อยู่ค่ะตอนนี้ อันนี้ตอนนี้สำคัญแต่
หนึ่งลังกับหนึ่งกระป๋อง
มีเวลาถึงพรุ่งนี้
อันนี้อะไร
อันนี้แบบ
หนึ่งลังแล้วยกไปทั้งลังเลยเอาแบบเย็นเหรอ
เอาแบบเย็นไหมคะพี่เอาแบบเย็นไหม
เอาแบบเย็นครับ
เอาแบบเย็นไหม
เอาเอาแบบไม่เย็นก็ได้แล้วเอาน้ำแข็งไป
ได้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 
เออเอาแบบไม่เย็นดิ
เอาแบบไม่เย็น
ผู้ชาย ยกก่อน
เอาอันนี้ไม่เย็นเหรอ
ยกให้พี่เขาลังหนึ่งทวีพรจะยกไปเลยเหรอ
อันนี้เย็นแล้ว
โต๊ะอยู่ไหน
ต้น
อาทวีพรยกก็ยกโต๊ะอยู่ไหน
ทวีพรจะยกเหรอ
เอาไปไปแป๊บนึงแป๊บนึง
ไปเลยนะ
ยกไปเองเลยเหรอ
เอา เอามา
ยกไปที่โต๊ะเหรอหรืออะไร
โอ้ย
พี่มินก็ถือน้ำแข็งไป
สองพันนะ
ดูคุณดูคุณพี่เขาด้วย
เออไม่มีไม่มีใครขโมยเงินหรอกนะ
สองพันบาทถูกไหมมองไม่เห็นโอเคปรบมือ
ถูกต้อง สองพันบาทถูกต้องค่ะขอบคุณนะคะ
ทุกคนปรบมือทำทำดีเป็นตัวอย่าง อุ้มไปถึงโต๊ะแล้วไม่รู้โต๊ะไหน
ฮะ
เอามีใครจะเอาอีกลังไหมมีนาจะไปส่ง
โอ้โห
มีนาจะไปส่งไงเอาอีกลังหนึ่ง
หมดกระป๋องหนึ่งสองป๋องมีใคร
เอาน้ำแข็งไปด้วยนะของเราอ่ะ
สองพัน
เอาไหมคะ
เอาไหม มันก็กินได้ทั้งคืนยังไงเธอเดินไปเดินมาเธอก็
หารกันทั้งแก๊ง
เอาเอาน้ำแข็งไปด้วยนะสิ
เธอก็เกินอยู่แล้ว เธอเดินไปเดินมาเธอก็ซื้อเกินลังอยู่แล้ว
นะ
เอาไหม
เอาน้ำแข็ง พี่เอเอาน้ำแข็งสี่แก้วห้าแก้วด้วยนะ
สองพันเร็ว เอาไหม
มีใครเอาไหมคะฮะเอาเท่าไหร่
ลังหนึ่ง
ไม่
เอาห้ากระป๋องค่
ไม่มีมือแล้ว
อ่าห้ากระป๋องสี่ร้อย
ะ ห้ากระป๋องสี่ร้อยค่ะ
Thank you
โอเคน้ำแข็งสองแบบนึงนะ
มาแล้ว
อ่าอุ้มจะไปส่งอีกลังหนึ่งก็ยาว
คะ ร้อยทอนห้าร้อยบวก
อุ้มจะไปส่งอีกลังหนึ่งเอาไหม
ร้อย
การขายแทรกแซง
เอาน้ำแข็งน้ำแข็งสองน้ำแข็งสอง
ไม่เป็นไร
สายยาง
อย่านะ
จ่ายแล้วอันนี้อันนี้เงินทอนมาให้แบงค์พันมาค่ะ
มาสิวันเกิดมันอ่ะ
ได้ค่ะ ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเธอนั่นแหละ
มามามา ด่วนด่วน ใครจะเอาเบียร์หนึ่งลัง ยกมือ
กินเบียร์ไหมคะพี่
อุ้มจะไปส่งถึงที่
เดี๋ยวให้มีนายก
ไกลๆก็ได้
อุ้มจะไปส่งถึงที่
อุ้มไปส่งพี่
ยกมือเอาไหม
ส่งกลับบ้านด้วย
ทุกคนกดตะกร้ากันได้นะคะ
เอาเปล่าเอาเอานี่อุ้มอุ้มอุ้มดูนะคนนู้นนะที่ยกมืออยู่เห็นไหมเห็นไหม
นี่ค่ะคะ ไหนคะ
ตรงชาลอตอ่ะไก่อิงฟ้าเห็นป่ะเห็นไหม
เห็นแล้วค่ะ
อ่ะเอาไปหนึ่งลังกับหนึ่งกระป๋องสองพัน
เอาหยิบมากระป๋อง
นี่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 
อุ้มหยิบมากระป๋องหนึ่ง
ยกจนข้ามขึ้นเลยอะค่ะ
ถืออยู่ อุ้มไปแล้วนะครับ เอาใครจะเอาเบียร์หนึ่งลัง
กว่าเริ่มต้นจากฝั่งด้านนู้นครับผมอุ้มชวีพร
กับหนึ่งกระป๋องสองพัน
สวัสดีค่ะ ต้องแนะนำตัวไหม สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะ ทวีพรพิงจำรัดค่ะ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
อ่ะคนต่อมาครับผมใครเอ่ย
สวัสดีค่ะ มีนาค่ะ รองอันดับต้องบอกด้วยรู้กันหมดแล้วมั้ง
ทักทายทักทาย
บอกว่าเออ
นิดนึงนิดนึง
มีนาค่ะทุกคนจำกันได้เนาะ
อ่า อ่ะแล้วคนต่อมาครับ
สวัสดีค่ะข้าวโพดนะคะในไผ่บัสซานะคะ Miss Grand มุกดาหาร สองพันยี่สิบสี่
อ่าอ่ะคนต่อมาคนสวย
สวัสดีค่ะมะปรางสุนทรียนินค่ะ รองอันดับห้า Miss Grand Thailand ค่ะ
พี่ยาอย่าโบกมือ มันติดกล้อง
ใบมิ้นกิติยาพรคุ้มลีรองอันดับสอง Miss Grand Thailand ค่ะ
อ่า อ่ะคนต่อมาครับ
สวัสดีค่ะ หลินมาลินชรานันท์ Miss Grand Thailand
เอ๊
สวัสดีค่ะ พราด้าค่ะ เด็กชายผู้ไม่ชอบอาบน้ำของพี่วัดค่ะ
อ่ะแล้วคนสุดท้ายครับจิ๋ว
สวัสดีค่ะ วันนี้ชื่อน้องลากงัวนะคะ ไม่เอาจริงไหม
ทำไม
ไม่เคยรู้สึกเตี้ยขนาดนี้เลย
<laughs>
ขอขออนุญาตนิดนึงได้ไหมคะ
ครับผม แล้วทำไมเธอต้องขยับไปแถวๆนู้นด้วย
น้องมาอยู่กับพี่ ใส่รองเท้าผ้าใบมาอยู่กับพี่
เอาเอาจริงนะ
โอ้
ไม่ไม่จะบอกว่า เหมือนจะเท่านะ แต่ก็แหงนอยู่ดีอ่ะ
เออมาแสดงคือมันนี่มาเธออย่าไปอยู่ขั้นกลางคู่ระหว่างของใคร
โอเคกลับค่ะโอเคโอเค เออว่ะไม่
มาอยู่กับพี่นี่ก็ได้มา
ใครจะพยายามแทรก
<laughs>
เกือบเกือบลืม
อ่ะโอเคมาสแน็คเมื่อวานโอ้โหเป็นวันแรกของการจัดงานของเราเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ถูกต้องค่ะ เมาค่ะ
<laughs> เป็นไงปิดท้ายเลยเมื่อวาน
ก็ร้องผิดไปหลายท่อนอยู่ค่ะ หนูค่ะข้างล่างก็ไม่มีเหมือนกัน
<laughs> แต่ว่าตอนนี้เขาสติเขายังมีอยู่อ่ะวันนี้โชว์ของเราเป็นยังไงบ้างครับสแน็คแตกต่างจากเมื่อวานมากน้อยแค่ไหน
ถูกค่ะ วันนี้จะมีความแตกต่างจากเมื่อวานนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเป็นเพลงอีสานอาจจะมีหลาย ๆ คนที่แบบ เอ๊ะฟังไม่รู้เรื่อง อะไรอย่างนี้ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราก็จะเป็นเพลงแนวที่ เฮ้ย
<laughs> เอาหยุดก่อนหยุดก่อน
เห็นไหมหนูบอกแล้วว่าข้างล่างอ่ะไม่มีสติจริงๆ
<laughs> อ่า
นะคะ ก็อย่างที่บอกก็วันนี้ก็จะเปลี่ยนแนวเพลงที่แบบว่าฟังได้ง่ายขึ้นนะคะ
คือจะบอกว่าเมื่อกี้คุยกันอยู่เราสไตล์อะไรวะ
วันนี้นะคะเขามีหลายแบบแล้วนะคะ วันนี้
อ่า
มีนเว็บนะคะ วันนี้แบบเดิมค่ะ
แบบเดิมคือยังไงอ่ะ
แบบเดิมนะคะ
แบบเดิมคือไง
ก็เหมือนที่ผ่านๆมาค่ะ
<laughs> คือเพราะเหมือนเดิม
เพราะพี่มันก็เพราะตาม step เนาะมีแบบเลเวลค่อยๆขึ้นขึ้นไปพี่แต่ก็รับประกันค่ะว่าสนุกอยู่ที่คุณจะสนุกกับเราไหมคือเราสนุกอยู่แล้วบนเวทีสนุกเต็มที่
อ่า <laughs>
สนุกด้วยนะแม่นะ
สนุกไหมครับทุกคน
อย่าเพิ่งทิ้งกัน
เออ
อย่าเพิ่งเมา
ช่วยร้องบ้างอะไรบ้างกรีดบ้างนะคะ
เพราะเลย
แฟนคลับมีนเวฟ
อ่าโอเค เออน่ารักมาก รับรองว่าไม่นานเกินรอทุกคนจะได้การตอบรับที่ดีในเมื่อวานกับ LoveBullyDanceParty ครับ วันนี้เป็นวันที่สองแล้ว วันนี้แฟนๆเยอะกว่าเดิม รู้สึกไงบ้างชาลอต
แล้วเหรอ ไม่เป็นไรก็กินเยอะๆเลยค่ะ ของมันดีค่ะ ของมันดีนะคะ
อ่าอิงฟ้าล่ะครับ
ค่ะก็ดีใจค่ะที่เอ่อได้เจอทุกคนนะคะ รวมถึงแฟนคลับหลาย ๆ บ้านเลยที่มาสนุกกันในวันนี้ก็ขอให้ทุกคน enjoy นะคะ แล้วก็อยากจะเต้นอยากจะร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็มีความสุขร่วมกับพวกเราไปด้วยนะเอ่ออยู่จนถึงยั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 ง
ยังยัง
ก็เลยนับว่าเราอยู่กันถึงห้าทุ่มเลยนะคะหลากหลายชั่วโมงก็ถือว่าคนที่มาเนี่ยคุ้มมากๆนะคะ
อ่าครับผม
รวมถึงคนที่ดูอยู่ทางบ้านด้วยทางกลุ่มปิดนั่นเองค่ะ
ก็สามารถ enjoy เต้นกันได้นะครับคุณผู้ชมทางใช่
แนวเพลงหลากหลายใช่ไหม
น่าจะเอาเอาใจคน คนโสดคนอกหักอะไรประมาณนี้แหละค่ะ
อ่า เป็นยังไงอ่ะ
ไม่มันเป็นแค่เพลง
อ่า
เป็นแค่เพลงเฉยๆเราเห็นบรรยากาศมันแบบว่าเวลาเราไปเที่ยวกับเพื่อนๆเราก็เวลาเพลงสามเพลงนี้ขึ้นมาแล้วกันเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากตะโกนร้อง ซึ่งวันนี้ก็อยากจะได้ยินเสียงทุกๆคนเหมือนกันเพราะวันทุกคนคือแบบ
<laughs> ถ่ายอย่างเดียว
เหมือนมาถ่ายสารคดีเลยอ่ะ วันนี้สัญญานะว่าจะช่วยกันร้องเพลงนะคะ ว้าวโทรศัพท์ใหม่ด้วย
เออใครยอมใครซะที่ไหน ไม่มีใครยอมใครเลย อ่ะมองกล้องมองกล้องพราด้าเอาหนึ่งสองสาม อีกหนึ่งรูปครับหนึ่งสองสาม ทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณณวัฒน์และศิลปินของเราทุกๆคนด้วยนะครับ
ขอบคุณอีกครั้งครับ เดี๋ยวอยู่กันยาวๆนะครับอยู่กันยาวๆ
ขอบคุณนะครับ อ่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้น้องๆไปพักผ่อนก่อน โอเคขอบคุณน้องๆไป
ถึงคิวพี่ละ
พร้อมยังคะ
พูดตรงๆจังหวะเนี้ยไม่สมประดี
เมากันหรือยังคะ ยังเลย
เออ โอ้โหดัง เราหูอื้อไปแล้ว
เพราะว่าอยู่หลังเวทีเมื่อกี้โดนพี่ฟ้าลุมสกรรมมาทั้งคู่แบบเละเลยนะคะทุกคน
คือก่อนหน้านี้ท่องเนื้อกันอย่างดี คือ warm up เสียงแบบ อะไรอย่างเงี้ยกันอย่างดีเลย
พอพุ่งเข้าไปในห้องพี่ฟ้ามันหาทางออกไม่เจอเลยค่ะ
มีใครรู้จักต้นไม้กินคนบ้าง ห้องอิงฟ้าวราหะคือห้องกินคนค่ะ
เออ
ไม่ได้ออกทีไม่ได้ออกเลยแม่คือ
ถ้าเมื่อกี้สตาฟไม่ไปลากพี่ฟ้าไม่ให้ออกเลยนะคะเกือบตาย
เซตุ้มเล้งมีใครรู้จักเซตุ้มเล้งไหม เกิดมาไม่เคยเจอ staff บอกว่าเรียกเอ้ยออกออกไปทำงานแล้วรู้สึกมีความสุขเท่านี้มาก่อนเลย ปกติแบบ วันนี้ดีใจมากขอบคุณ ขอบคุณที่มันถึงคิวเราสักที
แต่ก็เละเลยนะคะ ออกมาเสียงมันแปรดปริ้นไปหมดเลยขอ
หนูได้รับเป็นเงินโอนค่ะ เออเออ
ได้ได้เหมือนกันหมด
เอา
ได้เหมือนกันหมดนะคะ
อ่ะโอเคก็เอาไปใช้ในครอบครัวเดียวกันนะฮะมั่วๆกันไปฮะเร็ว
อ่ะ อ่ะ
อ่ะขอบคุณ
ก็ ฝากทุกคนติดตามซีรีส์มีนเบบด้วยนะคะใช่ไหมคะ
เอ อทางโน้นทางโน้นทางโน้น
หนูไม่ยอมแล้วจังหวะเนี้ย
ใช่ไหมคะ
กำลังเขียนบทอยู่ไปทางนู้น
เออ
อ่า
รออีกอึดใจหนึ่งนะคะทุกคน
พอได้แรงอก พอได้แรงอกพี่ได้มีแรงแบบ
เออ
ก็
ทำอะไรต่อไป
ฝากผลงานมีนาด้วยเป็นต่อ
มีนเบฟด้วยมีนเบฟด้วยพูดเลยค่ะบอส
จะเริ่ม จะจะเริ่มจะเริ่มจะเริ่มถ่ายเดือนนี้นะครับ
ค่ะก็มีนารินาจะเข้าไปอยู่ในซิทคอมเรื่องเป็นต่อนะคะ ฝากทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณบอสณวัฒน์นะคะ
รู้ใช่ไหมว่าบทเป็นบทเป็นอะไร
อะไรเอ่ย
อ่ะพูด
เป็นเยแมนแม่บ้านคนใหม่ของชาคิด
โอ้ยแม่บ้านอะไรสวยขนาดนี้
จบมาก
เจ้านายก็ต้องมีนอกลู่นอกทางบ้างแหละ
ไม่สนุกละ ไม่ต้องติดตามก็ได้นะคะ ดูผ่านๆพอ <laughs> วันนี้ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่แบบคอยกรี๊ดให้คอยแบบส่งแบบพลัง cheer up ให้เราสองคนดีใจมากๆนะคะ ที่ได้ขึ้นมาร้องเพลงในวันนี้อีกครั้ง ก็อยากจะขอบคุณมากๆจริงๆ ต่อให้แบบเสียงแปรดเสียงปริ้นอะไรไปบ้าง ถ้าไปตัดลงใน TikTok อะไรก็ใส่เพลงไปก็ได้นะคะ ถ้าเสียงมันไม่ได้จริงๆ รักทุกคนมากๆค่ะ ขอบคุณบอสณวัฒน์มากๆ ที่ให้โอกาสเราสองคนขึ้นมาโชว์ performance เรียกว่า performance ได้ไหม
อันอันนี้เรียกว่าโชว์หรือประจานฮะ
ว้ายแรงขึ้นเรื่อย
เขามองด้วยความรักค่ะบอสเขามองด้วยความรักอยู่แล้ว วันนี้นะคะเราสองสองคนต้องขอขอบคุณทุกคนอีกรอบนะคะ ก็เดี๋ยวไปสนุกกับศิลปินท่านต่อๆไปเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะจากใจเลย
อ่า
ๆขอบคุณทุกคนนะคะ
เรามีเวลาอ่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ฟ้าหน่อยโอนยังโอนก่อนเอาไปดิเอาไว้ตรงไหนข้างหลังเอาไปดิ มา เอาถาดมา เอาถาดมา ถาดกระดาษ อะไร เอาสามพันห้าพัน อ่ะโอเค น้องขวัญน้องขวัญนะครับห้าพัน กองทัพห้าพัน ไปส่งของนะครับเอามาอีก ตอนนี้นะครับ บ้านหลักสามพันกองทัพห้าพัน รู้จ่ายแล้วนี่ อันนี้อันนี้สามพัน เอาไปดิ ขนไปเลย ขนไปเลย เดี๋ยวมาเอาไปวางไว้ข้างหลัง นี่นี่ เฮ้ย ขอถาดขอถาด ถาดตะกร้า เดี๋ยวสักครู่มามีน้ำชา ก่อนมาก่อนก่อนก่อน มีไหม มีไหม ในรังมีไหมเอามาดิ หมดนี่ละ อ่ะ เอาไปดิ เปิดเปิดได้แล้วเปิด
ข้างล่างจมูกบานหมดแล้ว อะไร อ่ะให้นับให้นับให้นับ เจมส์เร็วเจมส์เจมส์เจมส์เร็วเจมส์เจมส์เร็วเร็วเอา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 เร็ว อะไรอ่ะหนึ่งสองสาม ใช้ได้ถึงปีหน้า เฮ้ย มันต้องเร็วกว่านี้ วันหลังนะ พอมีจังหวะปั๊บ
ปล่อยคิวกำลังกอดแล้วขึ้นมาเลย
วิ่งมาเลย
ฮัลโหล รบกวนเปิดแฟลชให้หน่อยค่ะ
อะไร
กอดกันเลยค่ะ
ฮะ
กอดกันยัง
กอดไปแล้ว
อ้าวตายแล้วมองไม่ทันคุณพี่
เดี๋ยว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  เดี๋ยว คู่เราอะไปไหน
คู่หนูกลับบ้านไปแล้วหนูเหงามากตอนเนี้ย
โถเอ้ย ช่างมันเถอะ โอเค